สวัสดีค่ะ งานประดิษฐ์งานโครเชต์ by ครูพี่แอ๋วนะคะ วิดีโอคลิปนี้ครูมีเสื้อตัวนี้มาฝาก เสื้อตัวนี้จะเป็นวิธีการถักจากข้างบนลงมาข้างล่างนะคะ แล้วจะเป็นแยกแขนในตัว ลักษณะของแขนจะเป็นแขนระบาย แต่เป็นระบายด้วยลายนะคะ ลายของแขนลักษณะแขนจะเป็นอย่างนี้ ตัวเสื้อก็จะเป็นลาย ลงมาแบบนี้ สำหรับเสื้อตัวนี้นะคะ ครูได้ใช้ไหมซัมเมอร์เบอร์ 20 นะคะ แล้วก็เข็มเบอร์ 3/0 เราจะเริ่มต้นโดยวิธีถักโซ่นะคะ เราจะถักโซ่ขึ้นไป 5 ครั้ง 1 2 3 4 5 นะคะ พอ 2 คอ ลงตรงนี้ ลงที่เราเริ่มต้นโซ่นะคะ แล้วก็ดึงออกทีละ2นับ 1 นับ 2 นับ 3 นะคะ เราจะได้แบบนี้ โซ่ 2 พอ 2 คอลงช่องเดิม นะคะ ดึงออกทีละ2นับ 1 นับ 2 นับ 3 นะคะ อีก1ครั้ง พอ2คอลงช่องเดิมอีก1ครั้ง อันแรกๆมันจะยากหน่อยเนาะ ถ้าใครถักโซ่ แน่นนะคะ เราก็จะได้แบบนี้ นะคะ ลักษณะงานที่ได้จะเป็นแบบนี้ นะคะ โซ่5 1 2 3 4 5พอ2คอหันหลังกลับ แทงลงมานี่นะคะ นับ1นับ2นับ3อีกครั้งหนึ่ง นะคะ แล้วก็โซ่2เหมือนเดิม พอ2คอลงอีก2ครั้ง นับ1นับ2นับ3นะคะ งานที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ นะคะ โซ่5 1 2 3 4 5หันหลังกลับพอ2คอลงที่เดิม ตรงนี้ ตรงช่องนี้มันมีช่องให้ลงอยู่แล้ว นับ1นับ2โซ่2พอ2คอ ลงช่องเดิม นะคะโซ่5 1 2 3 4 5หันหลังกลับ ลงเหมือนเดิม เราจะทำแบบนี้ให้ได้ความยาว ที่สามารถ ทำเป็นวงกลมแล้วเราสวมลงหัวเราได้ นะคะ ไซส์ใครไซส์มันนะ แล้วเราจะมาเจอกันตอนที่ ได้ความยาวเป็นที่ต้องการของแต่ละคนแล้วนะคะเราจะทำแบบนี้นะ หลังจากที่เราถักได้ความยาวเป็นที่ต้องการเป็นที่ต้องการก็หมายถึงว่าเวลาเราทำให้มันเป็นวงกลมเนี่ยเราสามารถสวมลงหัวเราได้นะคะเราก็จะทำให้มันเป็นวงกลม แทงลงไปตรงช่องแรก แล้วก็พันออกไปจะได้แบบนี้ นะคะทำให้มันติดกัน ดูด้วยว่ามันพันไหม นะคะ ต้องดูด้วยนะว่ามันพันไหมเวลาทำให้มันเป็นวงกลมมานะคะ ต่อมานะคะหลังจากที่เราทำให้มันเป็นวงกลมแล้วเราก็โซ่10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ลงแบบนี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ลักษณะงานที่ได้จะเป็นแบบนี้นะคะ หลังจากเราทำโซ่10มาแถวหนึ่งแล้วนะคะขั้นตอนต่อมานะคะ ให้เราพัน1ครั้ง แทงลงมานี้ พอ1คอนะคะ ครั้งที่1ครั้งที่2 3 4เราจะลงทั้งหมด10ครั้ง 5 6 7 8 9 10นะคะ จะลงแบบนี้ เมื่อครบ10แล้วให้เราแทงลงไปพันขึ้นมาแล้วก็พันออกไป จะได้แบบนี้ นะคะ อันนี้ก็พอเราครบ10แล้ว แล้วเรา แทงลงไปพันขึ้นมาแล้วก็พันออก1ครั้งอย่างที่ครูทำเมื่อกี้แล้ว แล้วก็เราก็ย้ายมาช่องนี้นะคะ โดยวิธีแทงลงไปพันขึ้นมา พันออกไป นะคะ แล้วก็ พอ1คอ10ครั้ง เมื่อครบ10แล้วนะคะ แทงลงไปพันขึ้นมาแล้วก็พันออกไป นะคะ แล้วก็เลื่อนมาช่องนี้ นะคะทำเหมือนเดิมเราจะทำอย่างนี้ไปทุกช่องนะคะ แล้วเรามาเจอกันตอนที่เราจะจบแถวนะคะ หลังจากที่เราถักมาจนสุดแถวแล้วนะคะ เราจะจบแถวนี้โดยวิธี นะคะ แทงลงไปตรงนี้ ก็จะได้แบบนี้ นะคะ อันนี้ก็จะจบแถวละ ลักษณะของแถวนี้งานจะได้แบบนี้นะคะ แถวต่อมาเราจะขึ้นต้นด้วยโซ่5นะคะ 1 2 3 4 5 พัน1ครั้ง แทงลงมาตรงกลาง โซ่2ค่ะ พอ1คอลงที่เดิม โซ่5 1 2 3 4 5พอ1คอลงตรงนี้ โซ่2ค่ะ พอ1คอลงอีก1ครั้ง โซ่5 1 2 3 4 5พอ1คอลงตรงกลางกะตรงกลางนะคะ โซ่2พอ1คอลงอีก1ครั้ง ลักษณะงานที่ได้จะเป็นแบบนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเจอกันตอนที่เราจะจบแถวนะคะ ถักวนมานะ เราจะมาจบแถวนี้ด้วยโซ่5นะคะ แล้วเราก็พอ1คอลงมา1ครั้ง นะคะ แล้วก็โซ่2 1 2นับ1 2 3นะคะ ลงช่องที่3 ลักษณะงานที่เราจบก็จะได้แบบนี้ นะคะทีนี้เรามาดูแถวนี้นะคะลักษณะงานแถวนี้ก็จะเป็นแบบนี้ เราจะจบแถวนี้ด้วยโซ่3นะคะ พอ1คอลงตรงนี้ โซ่2 1 2นับไป1 2 3ลักษณะงานแถวนี้เราจะได้แบบนี้ แถวต่อมานะคะ หลังจากที่เราได้แบบนี้แล้วนะคะ ต่อมาให้เราพอ1คอลงนี่ โซ่1พอ1คอลง เราจะลงทุกจุดเลยนะคะ เราก็จะได้ทั้งหมดเท่าไหร่คะ9นะคะพอ1คอแล้วก็โซ่1พอ1คอแล้วก็โซ่1เราจะลงทุกจุดเลยนะ มันก็จะได้เท่าไหร่คะมันก็จะได้9ใช่ไหม พอมาถึงสุดตรงนี้แล้วนะคะพอเราลงมาถึงสุดตรงนี้แล้วให้เราโซ่3 1 2 3พอ1คอลงนี่ โซ่2พอ1คอลงอีกครั้งหนึ่ง นะคะโซ่3มานี่ ทำเหมือนเดิมนะคะพอ1คอแล้วก็โซ่1พอ1คอลง แล้วก็โซ่1ลักษณะงานของแถวนี้จะได้แบบนี้ เราจะมาเจอกันตอนที่เราจะขึ้นเราจะจบแถวแล้วขึ้นแถวใหม่นะคะ สำหรับวิธีจบแถวนี้นะคะก็เราก็จะจบแถวปกติแบบนี้ นะคะทีนี้เรามาดูลักษณะงานที่ได้ ลักษณะงานที่ได้แถวนี้ก็จะเป็นอย่างนี้แบบนี้นะคะ คราวนี้ ต่อจากแถวนี้ไปนะคะเราจะทำการแบ่งแขน นะคะ เราจะแบ่งแขน โดยให้เรานับจำนวนนี้นะคะจำนวนเนี้ยจำนวนขามันเนี่ยว่าของเราได้ทั้งหมดกี่ขา เมื่อได้แล้วให้เอา4หาร สำหรับของครูนี้เสื้อต้นแบบนี้ครูได้ทั้งหมด23นับตรงนี้นะนับตรงช่วงนี้1 2 3นะคะของครูจะได้ทั้งหมด23 23ให้หารด้วย4